สามใบเถาออกหาปลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่เลิน
เลยพ่อใหญ่เลิน
ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่กะลอน
กับมอง
กระมอง กะลอนน้ำนะคะ กะลอนน้ำกระมอง
สนาคอยสิว่าไปยูดากดาวลงน้ำ
พาหนะ
ยูดากดาวลงน้ำพะนะ
ก็บ่แหไปนำ
มันบ่มีเรือ
ว้าย ก็อ้อมอ้อมไว้ก็ตึกไปว่าน้ำ
ฟอว่าเสียดาย
ไปเถอะนาย ไปแก้น้องดาวนี่มา มา มา มา
มีเรือมันอันใดอยู่บ่ได้
คนละพุ่น ฮ้อนหาพี่ละ
ฮ้อนหาพี่ละพุ่น พุ่น ดูนะคะ วันนี้พี่อ้นจะเป็นคนปล่อยน้องดาวไปหาพี่เลิศลักษณ์นะคะนี่ เอียงล่ะ คือห้องท่องท่องจ้ะคุณ โอ้ย จะไปผูกที่เดิมนะคะนุ่น
หาพี่บ่ลูก
ไป ไป
หาพี่บ่
โอ้ย อยากไปหาพี่พ่อก็บ่สนใจแล้วเด้อค่ะนี่ พ่อลงน้ำแล้ว ให้พี่อ้นนะคะ ให้พี่อ้นเป็นคนปล่อยน้องดาวไปหาพี่เลิศลักษณ์นะคะนี่ จะเอาไปได้ไหมนี่ ดูนะคะนี่ นี่หยัง นี่ นี่ โอ้ย แก้ได้ละไปลูก เอาแล้ว สิไปทางใดเนาะ
มา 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 มา
มาลูก มา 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 พี่เลิศลักษณ์มาเร็วๆ เร็วๆ มาพี่ มาพี่ ไปแล้ว หูอีก โอ้ย พี่อ้นจับได้คือกันเด้อค่ะ อยู่เป็นค่ะ นู่นนะคะ พี่เลิศลักษณ์อยู่ตรงนู้นนะคะ เฮ้ย รีบมากเลยค่ะนี่ ไปแล้ว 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 โอ้ย ใครๆก็จับได้นะคะ ถ้าออกจากบ้าน
มานี่ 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 มานี่
ผูกที่เดิมนะคะ ผูกที่เดิม ตอนนี้พ่อๆกำลังลงเรือหาปลานะคะ โอ้ ไม่มีเรือ ไม่มีเรือ ไม่มีเรือนะคะ เบิ่งเด้อ เพิ่นสิขึ้นต้นไม้ได้บัดนี้ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวพี่อ้นผูกให้ได้เล่นหม่องเก่า สไลเดอร์ลงไป นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว แต่ถ้าอยู่บ้านนะ ตัวใครตัวมัน <laughs> แต่ถ้าอยู่บ้านตัวใครตัวมัน ใครจับไม่ได้ งานนี้มัน เอาแล้ว ถามกันแล้ว แล้วล่ะบ่ลูก ผูกยาวพอละวะ อาบน้ำเสร็จนะคะนี่อาบน้ำเสร็จก็เอาขึ้นบก เอาขึ้นบกมาผูกไว้กินหญ้า ส่วนพ่อทองก็อยู่ตรงนู้นนะคะพ่อทอง พ่อทองได้ร่มดีมากเลยโอ้บันนี้ยังไปตายูเถมันเป็นอีหยังนี่ ร่องน้ำโอ้ท่อน้ำสะพ่อตะเพิ่นบ่มาผูก โอ้หญ้ามกเตาคืองามแท้ หญ้าใบไผ่นะคะนี่หญ้าใบไผ่ช้างกินดีมากนะคะนี่ นี่หญ้าใบเล็กๆนะคะ เล็กหน่อยน้ำเหียดไม่เล็กหน่อยบ่กินหญ้าใบไผ่ ถามกันแล้วนุ่น กลัวพี่หายนะคะกลัวพี่หายเปียหญ้าไม่กินนะลูก บ่กินน้ำแห้งไหมมันต้องกินเดือน3เดือน4โอ้ผุ่นเดือนเมษาผุ่นหญ้ามูนี่ฝนมันถ่วมน้ำมันถ่วม ไปเอาหญ้าถ้ารถลงมาผุ่นแม่ FC เพิ่นสั่งมาให้แล้วผุ่นเอามากินให้หมดโลด ไปหาบ้านจะค่อยไปหากินใหม่สไลเดอร์เฮ้ยสิงัดต้นไม้เขาหักบ่ผุ่นผุ่นผุ่น ผุ่น ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดได้ดูคลิปนะคะวัวพี่เลิศลักษณ์ไปแย่งบอล อยู่ที่น้ำ วิ่งลัดพี่เลิศลักษณ์ใหญ่เลย วัวพี่เลิศลักษณ์ได้ลูกฟุตบอล โอ้ยลูกเจ้าแม่ยายวอนเอ้ยพุ่น คอยว่าไงขึ้นมานี่นะยายวอนเอ้ยบ่ย่านเอาต้นไม้เขานี่ อ่ะพี่โอรยาไม่กินแล้วลูก บีบี พุ่นย่างเขาไก่ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะอยู่เป็นค่ะ จะเป็นหูคว่ำแห้ง โอ้พ่อทองในร่มดี
หอมดีเดี๋ยวก็หอมมา
ห่มจังหาง
เอาไปกินน้ำหนองนี่ยังน้องหันหน้ามากินน้ำไหม ว่านั่นไหนมันนี่มา
โอ้ยโพดโพเนาะ พุ่น ตอนนี้พี่อ้นเข้าได้นะคะแต่พรุ่งนี้ไม่รู้นะคะว่าพี่อ้นจะเข้าได้อย่างนี้ไหมตอนที่ไปอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ผมไม่เสี่ยงที่บ้าน
คนละตัวแล้วนะคะวันนี้ไม่ใช่น้องดาวนะคะวันนี้อีกเชือกหนึ่งน้องของน้องดาว <laughs> คู่แฝดน้องดาวนะคะวันนี้เป็นคู่แฝดน้องดาวพี่อ้นเข้าได้ แต่พรุ่งนี้นะคะน้องดาวจริงๆเลยอยู่ที่โรงเรียน อันนี้ไม่ใช่น้องดาวนะคะคู่แฝดนะคะนี่พี่อ้นเข้าได้คนไหนก็เข้าได้หมดนะคะ แต่พรุ่งนี้นะพี่อ้นเข้าไม่ได้ตัวใครตัวมัน พี่เลิศเขาเข้าใกล้ไม่ได้นะคะพรุ่งนี้ ตัวใครตัวมันวันนี้เนี่ยแฝดของพี่เลิศนะคะนี่แฝดของพี่เลิศ วันนี้แฝดของพี่เลิศเข้าได้ ไม่ทำกัน แต่พรุ่งนี้พี่เลิศเข้าใกล้ไม่ได้ นี่เราก็รอนะคะรอพ่อควรไปหาปลาอยู่นะคะหาปูหาปลามาทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอ ฝันบกฮุ้งหรอบอ เดี๋ยวเจอกันตอนทำกับข้าวนะคะนี่ มาต่อนะคะมาต่อนะคะนู่นนะคะ น้องลุงฟ้าวิ่งมาหาพี่เลิศกับพี่ดาวแล้วนุ่น มีสาวๆมาด้วยนะคะหนึ่งมีสาวๆมาด้วย คู่แฝดนะคะคู่แฝด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย วิ่งมาหาพี่เลยนะคะนุ่น ตัวเท่ากันไม่รู้ว่าคนไหนเป็นน้องคนไหนเป็นพี่แล้วนุ่น น้องพอใจกับน้องลุงฟ้านะคะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วทักทายกันกินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าก่อน
กินหญ้าก่อนนะ
กินหญ้ากับพี่ก่อนเร็วๆ นะทักทายกันแล้วนุ่นจักตัวไหนเป็นตัวไหนดอกตัวซ้ำกันโพด ใส่น้อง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 เขาน้องรักกระดาวโอ้ยไงกลัวอีก <laughs> เข้าใจว่าตัวนี้ <laughs> โอ้ยพี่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 น้องลุงฟ้า โอ้พี่พี่พี่น้องลุงฟ้าสิไปเล่นน้ำสไลเดอร์บ่ลูกไปกินยาน้ำพี่บ่นั่น
อ่อนแล้ว
เดินมา ไกลเติบ <laughs> อามีสีสารเนาะเดินมาไกลเติบ <laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์วัดนาซ้ำนักก็ถึงว่าควรไข่ เดินมาไกลเติบ
ไม่ได้กลัวเลย
ดูนะคะหนูทักทายพี่ใหญ่เลยเลิศน้องนะลูก
มามาใจมา
เอาแล้ว
เนี่ย
เจอพี่แล้วไม่อยากไปเล่นน้ำแล้วนี่ เจอพี่แล้วนะคะนี่ไม่อยากไปเล่นน้ำแล้วนี่ นี่ดูสาวๆนะคะเจอแฟนเจอหนุ่มๆไม่อยากไปเล่นน้ำ กินหญ้าก่อนลูกลุงฟ้ากินหญ้าแล้วพอใจไปแล้วนุ่นพอใจอยากเล่นน้ำมาก พอใจอยากเล่นน้ำนะคะ ลุงฟ้าไม่อยากไปแล้วอยู่กับพี่ๆดีกว่า อ่ะเต้นให้ดูหน่อยเร็วๆไหนว่าเต้นสวยท่าสวยสอนพี่เลิศด้วยสิ <laughs> ขายเงินกับปุ๊กลูกกับปุ๊กลูกนะ <laughs> นะ โอ้เล่นใหญ่เลย ฝุ่นกลบเลยลูก เออเนาะขนาดนานๆเจอกันทีเนาะนี่เด็กๆยัง อยู่ด้วยกันอย่างนี้นี่ คือว่าเนาะยายว่อนแฝด แฝดดาวแฝดน้องกับแฝดพี่ เรารักคือกันนี่พุ่น
บ่เห็นหลายเดือน อ้วนขึ้นแห้งเนาะ
ใหญ่แห้งยังมายกขาบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เออ ทักทายกันแล้วพี่กับน้องนุ่น น้องจะมาเล่นน้ำกับพี่ๆนะคะนี่
งานยา ออกจากนอกพื้นที่บ่ปานใดดอก
อืม
แม่นผู้ใดจับก็ได้ ผู้ใดจับก็ได้
คนละ
ในบ้านจับได้แต่แม่ก็พอนอกนั้นนักเลงหมด
อันมือนี่แฝดผู้น้องเพิ่นมาตัว พี่อ้นก็จับได้แต่มืออื่นเด้อแฝดผู้พี่พี่อ้นจับบ่ได้เขาใกล้บ่ได้ พี่เลิศลักษณ์กับเขาใกล้บ่ได้มืออื่น มือนี้อยู่กับอันคนละแฝดคือกัน เออ ชอบไหมล่ะลูกชอบสาวๆไหมลูกเนี่ย ดูตูดนะคะเขาจะคล้ายๆกันนะคะตูดพ่อพันธุ์นี้เหมือนกันเป๊ะนะนี่ หางตรงริ้วเลย หางน้องพอใจของน้องลุงฟ้าสวยมากนะคะนี่
พี่ดาวมัก
<laughs> มึงล่ะ
บ่ได้สนใจน้องเด้มักผู้สาวเด้นี่
เออมักพี่พอใจบ่ได้มักพี่บ่อ่านบ่ได้สนใจบ่ได้สนใจน้องลุงฟ้ามักพี่พอใจพุ่น ไปแล้วเขาจะไปเล่นน้ำแล้วนุ่น ลาใกล้ได้ลาย่าอันนั้นเด้อ
อย่าหาวคือพอแต่หน่อยเด้อ
อืม อุ๊ย อย่าสักลายให้น้องนะคะ เมวอนข่อยบ่สักดอกแฝดผู้น้องมา ถ้าแฝดผู้พี่นี่ผู้ใดเข้าใกล้สักลายอย่างเดียว <laughs> โค้งหน่อยนึงนะค่ะนี่โค้งหน่อยนึงนั่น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 ข่อยว่าละตัวย่องบ่หันได้เลย อ้วนอ้วนอ้วน ปุ่น วันนี้เขามาเพิ่งพี่แล้วบัดทันนี่เขามาเพิ่งพี่แล้วอ่าน
เอ้ยสายสี
นั่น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 นึกว่าจะบ่ได้มาอยู่ตัวนี้เฟดผู้พี่ก็มาเด้อค่ะ
มา
สำหรับวิดีโอนี้แม่อันก็ขอออกจากการ อันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ ก็ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เด้อ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ